ถ้าบ้านรกจะเกิดอะไรขึ้น
แม่จะเป็นยักษ์
สอนนะก็สอนอีกเด็กก็ไม่ทำพี่เหว่งก็ไม่ทำนี่ไม่ได้ set up นะกระจกมันมันมันห้องน้ำก็จะมีรอยคราบแต่ว่าทุกอย่างเก็บเป็นระเบียบอยู่แล้วเฮ้ยมันเพื่อความปลอดภัยจริงๆไม่ได้เรื่องล้อเล่น
ดูดิพี่ตุ๊ก
ไม่ นี่คืออะไรคะ
รองเท้า
นี่ใส่รองเท้า ผมแล้วดูสิ สอนนะก็สอนอีกเด็กก็ไม่ทำพี่เหว่งก็ไม่ทำเป็นคลิปที่เราบ่นมากเลยป่ะ
หนูว่าแม่เป็นคนมีระเบียบไหม แล้วถ้าบ้านรกอ่ะจะเกิดอะไรขึ้น
แม่จะเป็นยักษ์แล้วจินกับเรนนี่ก็กลัว
แม่กลัวเชื้อโรคปะ
กลัวสิ ก็มันจะทำให้เราไม่สบายหรือว่าน้ำมูกไหล มันจะไอแล้วก็ฮัดชิว
มีครั้งหนึ่งเรนนี่เข้าโรงพยาบาลอ่ะเพราะเชื้อโรคเข้าไปในร่างกายเรนนี่ แล้วก็จะท้องเสีย มันเกิดจากมือเราอ่ะสกปรกไปจับโดนอะไรแล้วเข้าปาก เพราะว่าแม่กังวลใจ เช่นความสะอาดบ้านรก
เป็นไหมอะเข้ามาในบ้านเราก็อยากจะเข้ามาในบ้านที่มันสะอาดมีไอดอลเป็นมาเรียคอนโด ซึ่งเราเห็นบ้านเขาแล้วเรามีความสุขนี่ขนาดจัดแล้วนะบางส่วนลองแพนกล้องไปสิ
พื้น
ของพัสดุอีกแล้วอะค่ะ นี่ไม่ได้ set up นะ
ของจริงเลยค่ะ
นี่ของจริงนะนี่ก็สิ่งที่ต้องเจอขี้เกียจมากเลยพวกเช็ดพวกอะไรเนี่ยคราบเพิ่มไมโครเวฟเนี่ยมันมันกระจกมันมันมัน
ล้าง มีคราบมัน
อะไรอ่ะ
อะไรมาละมาช่วยล้างจานไหม
ๆพอมาพอดีเลย
เล่น เล่นซูชิกับลูกอยู่เด็กๆสนุกมาก โอ้ยโอ้ย
<laughs> มีคนหนี
วิ่งวิ่งไปแล้วดูที่เราทำคลิปนี้อยากจะบอกว่า เป็นแม่มันไม่ง่ายมันทำหลายอย่างงานนอกก็เยอะใช่ปะงานในบ้าน
ตาคอทำไม
เมื่อกี้หาวค่ะ
หาว
ไม่ได้จะร้องไห้ว่างานในบ้านอ่ะมันไม่ใช่ว่าทำชั่วโมงสองชั่วโมงมันจบ
จริง
มันเยอะมากถ้าทุกคนในบ้านไม่ช่วยกันมันจะเยอะและกองพูนเป็นดินพอกหางหมูนะคะ
แม่ดุเพราะว่าแม่อยากให้เราช่วยกัน เก็บเสร็จปุ๊บบ้านไม่รกของไม่หายแม่ก็ happy โอเค
ห้องเด็กก็จะมีความรกแตกต่างกันไป
กำลังจะคัดเสื้อผ้าที่ใส่ไม่ได้ด้วยอย่างนี้
คัดออกรับบริจาค ซึ่งดูสภาพห้องนี่ขนาดเขาเรียนรู้ที่จะเก็บเป็นระเบียบอยู่แล้วมันก็ยังมีความรกห้องน้ำก็จะมีรอยคราบต่างๆต้องเช็ดล้างนะคะ
ไว้
ห้องพีคสุดห้องนี้นะ
เออ
ไม่ตกใจนะถ้าเห็นนะ <laughs> ทุกคนอย่าตกใจนะคะ
ไม่เขามีแต่คนค่ะ
ห้องซักรีด
ซักรีด
แล้วก็ห้องทำอาหาร
I show her.
อาหารญี่ปุ่น
ห้องทำอาหาร
น้องที่เขาประมูล
Not yet.
ประมูลภาพเขาส่งอันนี้มาให้หนูเล่น นี่เมื่อกี้เล่นกับเด็กๆไปประมาณน่าจะครึ่งชั่วโมง เสิร์ฟซูชิกันไปประมาณสองร้อยจานแล้วเรียบร้อยเนี่ยครับ
เขาพยายามหาเวลาเล่นกับลูกเขาเริ่มกลับไปทำงานที่ออฟฟิศ
ใช่
โอ้
แล้ว
โอ้ย
ใช่ไหม
จะบอกว่าเวลาออกไปข้างนอกกลับเข้ามาก็เหมือนเอาเชื้อโรคเข้าบ้าน พี่เหว่งควรจะต้องสเปรย์ขึ้นไปอาบน้ำทันที แม้กระทั่งโซฟาที่พี่เหว่งนั่ง เฮ้ยมันเพื่อความปลอดภัยจริงๆไม่ได้เรื่องล้อเล่น
ไม่ได้ล้อเล่น ก็บางทีตุ๊กชวนพี่คุยอ่ะ พี่ก็เลยยังไม่ได้อาบน้ำไง แล้วเราก็ไม่สามารถนั่งได้
นั่งได้ นั่งได้แต่นั่งปุ๊บ
บางทียืนไปชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างเงี้ยขาแข็งหมดเลย
no นั่งได้ We're not fighting honey. Don't look at us like we're fighting. We're not fighting. We're just talking. Playing. Okay?
แดงแดง
หน้าแหงยิ้มแย่เลย
เชิญค่ะเชิญค่ะจำได้ไหมเด็กๆเวลาพ่อกลับมาพ่อยังไม่ให้หนูมากอดพ่อ เพราะอะไรคะ
เพราะว่าพ่อเพิ่งออกไปข้างนอก
มันจะเกิดอะไรขึ้น
มีเชื้อโรค
ใช่ก็ไม่แปลกที่แม่เขาจะกังวลในช่วงนี้ แล้วเอาจริงๆนี้เราก็เล่นบนพื้นเลยนะ พื้นเนี่ยสะอาดได้นะครับ
ถ้าเราถู
ดู ดูเห็นอะไรไหม
พี่เหว่งเอาเท้าวางไว้ตรงนี้
ใช่
โซฟาขาวมันเลอะหมดแล้วเห็นไหม
ก็อาบน้ำแล้ว แล้วตัวนี้มันสั้นน่ะงั้นให้ทำไงอ่ะ
นั่งขัดสมาธิ
นั่งขัดสมาธิได้ไง
ดูหน้าละ
ตัวนี้มันเอาไว้นอน
เขาบอกเขาอาบน้ำแล้ว แต่เขาเข้ามาผ่านโซนที่มัน outdoor มา ก็ต้องล้างเท้าเปล่า
พี่แวงพี่แวงดูดิพี่ตุ๊ก
ไม่
บางทีเด็กๆเอาหน้ามาวางตรงนี้นะ
จังหวะนี้ต้องเอาสเปรย์มาฉีดแล้ว
นี่คือการลอง
ลองเชิง ลองเชิง
ลองเชิญ
ไม่ได้ท้าทายลองเชิง อาหารจะสุกแล้ว
ช่างมัน
โอ้
อ่าโอเค เอ๊ะมันสเปรย์น้ำหอมเหรอเนี่ย
มันมีกลิ่นลาเวนเดอร์ค่ะลาเวนเดอร์
นี่เป็นการ tie-in แบบจะๆเลยครับเนี่ย แต่จริงๆเขาเป็นคนบ้านรกไม่เป็นระเบียบสกปรกอะไรอย่างเงี้ย ตามที่เขาคิดไม่ใช่ตามตามมาตรฐานของคนนะ ตามที่เขาคิดอารมณ์ไม่ดีได้เราน่ะในฐานะลูกบ้านเราต้องพยายาม
อืม รู้ป่ะ
แต่เมื่อกี้เอาจริงๆแบบมันก็เป็นปกติเวลาโซฟามันสั้นเราก็ต้องเอาขาขึ้นไปบางวางบ้างเพื่อความสบายดูกันนะครับ ในแต่ละครอบครัวจะมี trigger ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นี่ทำอะไรลูกคันหลังเหรอ
เกาหลังเกาหลัง ให้หวีเกาหลัง
เดี๋ยวแม่ก็เอาสเปรย์มาฉีดหวี
เด็กๆ กินข้าวล้างมือแล้วก่อนกินข้าวนะคะ โอเค
ทุกคนรู้จัก trigger ไหมคะ trigger คือสิ่งที่สามารถเป็นตัวกระตุ้นให้เรารู้สึกเครียดกังวล แต่ละคนเนี่ยมีตัว trigger ไม่เหมือนกัน อย่างตัวตุ๊กก็จะมี trigger คือพวกความสะอาด ความเรียบร้อย เชื้อโรค พวกเนี้ยทำให้ตุ๊กมีความเครียดเหมือนมันจะทำให้เราป่วยหรือเปล่า
อืม
แล้วสิ่งที่มัน trigger เราอ่ะมันเกิดจากประสบการณ์ในวัยเด็กเราด้วย สมัยตุ๊กเด็กๆตุ๊กไม่ได้เป็นคนกลัวความสกปรกขนาดนั้นนะ มีเหตุการณ์ที่ตุ๊กไปเข้าห้องน้ำสาธารณะแล้วไปเจอ
ผู้พูเหรอ
<laughs> มันลอยอยู่มันจะลอยมาหาเรา
อ๋อ
ตั้งแต่นั้นมาเราตัวออกไปข้างนอกเนี่ยจะไม่อยากเข้าห้องน้ำสาธารณะเท่าไหร่นอกจากว่าไม่ไหวจริงๆอย่างพวกความเป็นระเบียบเรียบร้อยเงี้ยความสะอาดถ้าเราเห็นมันทำให้เราสบายใจถ้าเราเห็นความรกหรือความสกปรกมันจะทำให้เราว้าวุ่นใจและกังวลพอเรารู้ว่าเรามีตัว trigger เป็นเรื่องความสกปรกเราก็จะมีตัวช่วยที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจนี่คือตัวช่วยของตุ๊ก Dettol Disinfectant Spray มันจะเป็นสเปรย์ฆ่าเชื้ออเนกประสงค์ฉีดได้ทุกพื้นผิวและช่วยกำจัดกลิ่นอย่างเช่นพี่เหว่งเนี่ยเขาออกไปข้างนอกแล้วบางทีเขามาเขาอยากอาบน้ำทันทีอ่ะสมมติเขานั่งตรงนั้นตุ๊กก็ฉีด พอฉีดปุ๊บมันก็โอเคอันนี้ปลอดเชื้อ
อ่าเข้าใจ
แล้วก็ให้พี่เหว่งไปอาบน้ำยิ่งแบบสถานการณ์ตอนนี้มันทำให้เราแบบต้องรักษาความสะอาดเป็นพิเศษก็มีตัวเนี้ยช่วยตุ๊กได้เยอะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนะคะที่ใช้บ่อยก็คือ
อ่า
Dettol Anti Bacteria Wet Wipe มือเหนียวมืออะไรเปื้อนซอสโน่นนี่ใช้เช็ดมือก่อนกินข้าวนอกบ้านเนี่ยบางทีเราก็ดึงมาเช็ดมืออันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่เช็ดได้ทุกอย่างจริง Dettol Disinfectant Wipe เวลาน้ำมันกระเด็นตรงเตาเช็ดห้องน้ำมีคราบสกปรกเช็ดตรงขอบโถส้วมเช็ดกระจกมีคราบเช็ดพี่เหว่งเข้ามาในบ้านแล้วจับกลอนประตูเช็ด เช็ดทุกอย่างจริงอะหลังๆเอามาใช้มือถือเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามือถือมันสกปรกหรือเปล่าเราใช้ตลอดเวลาจริงๆเรา Dettol เนี่ยมี product หลากหลายมากกว่านี้นะคะเป็น product ที่ช่วยฆ่าเชื้อโรคให้เราด้วยเดี๋ยวตุ๊กจะลงไปข้างล่างจะไปคุยเด็กๆเดี๋ยวจะให้เขาสัญญาว่าเขาต้องช่วยแม่แล้วนะ ว่าเขาควรจะต้องรู้ว่าอะไร trigger แม่บ้างแม่จะได้ไม่กลายเป็นยักษ์เดี๋ยวลองไปคุยกับเขากัน
เลเวลสามมา
ดันซี่
มา มาลูกมาเอ๊บเอ๊บเออ
Okay. Three.
เขาเรากำลังเล่น
Look, we're playing the
กระโดดโชว์ให้แม่ดูดังห้า เออไป ไปดู โอ้โห อ่ะเลเวลเก้า
หลับตา
โอ้
โอ้โห เขาห้ามเหยียบเส้นห้ามเหยียบเส้นไงอ้า
อ๋อ ห้ามเหยียบ
เฮ้ยเออวะ อ้าจะถึงแล้ว เออ เอ้
เล่นเสร็จแล้วก็ when you finish playing what you do?
Clean up.
เราคุยกันแล้วว่าแม่ลงมาเรารู้ว่าแม่อัดคลิปอะไรต่อไปนี้เราสัญญากันว่านี่ เราจะช่วยกันเก็บไป แม่เป็นคนอยากให้จะเป็นระเบียบไงเขารู้เข้าใจ